วันนี้จะมาเก็บฟักทองนะคะ วันก่อนเห็นมีลูกใหญ่ๆนะอยู่ทางนี้ หายไปไหนแล้ว ลูกใหญ่ๆโอ้กำลัง โอ้ยังยังไม่ใหญ่ มันมีลูกใหญ่ก่อนหน้าไม่ไหนแล้ว อาจจะดูรกๆไปหน่อย วันนั้นมันอยู่แถวนี้นี่ ไปไหนแล้ว นี่วะ อาจจะไปเหยียบรังมดรังอะไรนะเนี่ย <laughs> ว้าวว้าวว้าว เจอแล้ว เน่าไปซะแล้วมั้งเนี่ย ลูกนี้ มด ฟักทองโอ้ยเสียหรือเปล่า เออ โอ้ ใหญ่มาก หกกิโลโอ้โหลูกใหญ่มาก จะลองยกออกมาดิ เออ ดู ลูกแค่นี้นะหกกิโล หนักมากแน่นมาก